สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวปอนแก้วปานกลางนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรสังฆธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ เกศรา ยันตนพานิชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาลำนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มดิฉันก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยของจังหวัดระยองนะคะ โดยวันนี้เราจะมานำเสนอการทำข้าวเกรียบสมุนไพรค่ะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็จะมีหนึ่งเป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะสองเป็นพริกไทยกระเทียมนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาล เกลือ รสดีนะคะ แล้วก็ผงฟู ส่วนวันนี้นะคะเราจะทำสูตรของนี่ค่ะฟักทองก็จะใช้ฟักทองปอกหั่นแล้วก็นึ่งนะคะ แล้วก็จะมีงาดำเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะแรกนะคะ เราก็ใส่แป้งมันก่อนเลยค่ะ
แนน
ค่ะนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นพริกไทยกระเทียมค่ะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ เผ็ดนะคะ
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อยพูดดังๆพูดดังๆ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ
พูดดังๆ
พูดดังๆแนนแนนดัง
แล้วก็เป็นเกลือนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นรสดีค่ะ
ๆ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองที่เรานึ่งไว้นะคะ
ไม่ จะได้กวนบีบแน่
ผงฟูอะผงฟูอะ
แล้วเราก็ทำการบีบฟักทองนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำการบีบฟักทองนะคะ ให้มันเข้ากับแป้งนะคะ ค่ะ
ให้
ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงผงฟูเลยนะคะ ในระหว่างที่บีบฟักทองอยู่อะค่ะ แล้วเราก็คนฟักทองผงฟูนะคะ แล้วก็แป้งที่เราปรุงเครื่องเสร็จแล้วให้เข้ากันค่ะ เมื่อได้ที่นะคะ เราก็จะเจาะแป้งตรงกลางให้เป็นรูค่ะ ค่ะ แกะเจาะตรงกลางตรงกลางให้เป็นรู
มันมองไม่เห็นน่ะ
กว้างกว้างคว้านคว้านตรงกลางให้เป็นรูใหญ่
มองไม่เห็นเลยตะแคงหน่อยเวลาทำอะตะแคงเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปค่ะ
ตะแคง
กะพอประมาณก่อนนะคะ เราจะไม่รีบเทค่ะ เพราะแป้งจะเหลวนะคะ แล้วก็จับกันไม่เป็นก้อน
เอา
ไม่ได้กลัวมันโดนมือมันร้อน
วาง วางไอ้นี่ลง
ไม่กลัวดูไม่เห็น
ปางตะแคงอีกมองไม่
เสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ
ยัง
นวดอย่างนี้เลย เออนั่นแหละใช่เลย
ตามแล้วไม่เอา ตามปั้นลง
เสียงเสียงนี้ก็เข้าไป
ก็เราทำมาเป็นเป็นแบบนั้น
ก็ไม่เป็นไรหรอกเข้านิดเข้าหน่อยเพราะว่าเขาก็ต้องได้ยินอยู่แล้ว
เหมือนขี้เลยอ่ะ เหนียวมันเละไปอ่ะ เหรอไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอก โอเคนะจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่นี่ค่ะงาดำนะคะเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ขยำมัน
เพื่อเพิ่มสีสันและเพิ่มประโยชน์ไม่ได้เหรอ
ค่ะนะคะงาดำที่เราใส่นะคะไม่ใช่ว่าจะมีแต่สีสันที่สวยงามเท่านั้นนะคะก็จะเพิ่มประโยชน์นะคะเพราะเป็นธัญญาหารอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ประหยัดกันแน่เลย ดำดำ กดไว้กดไว้ตรงกลางแล้วเดี๋ยวเอามือขึ้นให้มันไป เดี๋ยวภาพนะค่ะหลังจากที่เราทำการผสมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการปั้นให้เป็นรูปยาวๆค่ะในลักษณะกลมหรือแบนก็ได้นะคะแล้วก็วางบนซึ้งที่มีใบตองรองอยู่ข้างล่างค่ะเคล็ดลับนะคะในการจะให้ ข้าวเกรียบของเราสุกง่ายนะคะคือใบตองจะต้องทำการฉีกก่อนค่ะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ
ก็สวยก็ช่างมันเถอะ แอปทำนี้
เหมือนก็เหมือนนวดแป้งอะ อย่างนี้จะสวยกว่าไหม
มันก็ผสมลงกันไงมันได้เหมือนกัน
ค่ะหลังจากที่เราทำการปั้นรูปแล้วนะคะเราก็เอามาใส่ซึ้งค่ะเราก็จะนำมาตั้งไฟนะคะแล้วก็นึ่ง จนกว่าจะสุกค่ะวิธีการที่จะรู้ว่าสุกหรือไม่สุกนะคะคือใช้ใช้ส้อมนะคะจิ้มลงไปดูว่ามีเนื้อแป้งติดมาหรือไม่ถ้าไม่มีเนื้อแป้ง ติดมานะคะก็คือจะสุกค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่สุกนะคะก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะแล้วนำแช่เข้าตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ ค่ะนะคะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ รูปร่างก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
น่ากินอ่ะ
เทคนิคในการหั่นนะคะ เราจะต้องหั่นตั้งแต่มันยังไม่นิ่มนะคะ ยังมีความเย็นอยู่ ต้องหั่นให้บางๆค่ะ ดูวิธีการหั่นได้เลยค่ะ
บางแล้วนะคะ ถ้าใครว่าไม่บางนะคะ
ความลำบากจะอยู่การที่หั่นชิ้นข้าวเกรียบนะคะ เพราะว่าแป้งจะหนาเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ปางก็พูดบ้างดีว่าหั่นยากมาก ไปปางพูดบ้างว่าหั่นยากมาก
ได้ยินแล้ว เดี๋ยวว่าหั่นไม่ได้ มันหั่นยากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันแข็ง
มันแข็ง
นิวหั่นสีม่วงเกดหั่นสีเขียว
เออเดี๋ยวหั่นอันนี้ทีหั่นแล้ว
ค่ะ จะสีสีต่างๆนะคะ อย่างสีเหลืองนี่นะคะ สีเหลืองก็จะเป็นส่วนผสมของฟักทองค่ะ แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงอย่างที่เห็นที่กำลังจะหั่นนี่เป็นอัญชันค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ จะเป็นใบเตยค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนผสมที่เราเอามาใช้นะคะ จะเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็เป็นผักพืชสวนครัวทั้งหมดเลยนะคะ
สี
หยุด สต็อป
ก็เอาเกณฑ์หั่นก่อน
เกด
อืม
สีเขียว
ฉันไม่ฟังแล้วมันก็ไม่ได้กินแล้วนี่ หลังจากที่เราทำการหั่นนะคะ ได้ให้เป็นชิ้นบางๆเช่นนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ คือจะได้ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะคะ แล้วก็ทำการตากแดดนะคะ เป็นเวลาวันถึงสองวันค่ะ ข้าวเกรียบที่ตากแดดแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนหรือถึงสองเดือนเลยค่ะ ส่วนสำหรับข้าวเกรียบที่ยังไม่ได้หั่นตากแดดนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ต้องเก็บในอุณหภูมิที่ปกที่เท่าเดิมนะคะ หรือเก็บไว้ในช่องแช่แข็งตลอดเวลาค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำการตากแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้จะตากเป็นระยะเวลาสองวันนะคะ นี่จะเป็นสีต่างๆตามที่เราทำมาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราต้องทำการทอดค่ะ เพื่อให้ข้าวเกรียบนะคะ เกิดการฟูและรับประทานได้ค่ะ ค่ะ น้ำมันที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นน้ำมันใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะในอุณหภูมิที่อ่อนนะคะ แต่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดค่ะ
ใส่มาทีละน้อยๆนะคะ
ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะข้าวเกรียบจะเกิดการกระด้างนะคะ แล้วไม่พองฟูค่ะ
นิดเดียวก่อนค่ะ อย่าใส่หมดนะคะ ยังไม่ร้อน
ในการทอดนะคะ จะต้องคนตลอดเวลาค่ะ เพื่อให้ข้าวเกรียบฟูนะคะ ถ้าไม่คนข้าวเกรียบจะสุกไม่ทั่วถึงค่ะ
ติดไว้ติดไว้ มือใหม่ไว้ไม่เป็นไว้
ขึ้นเลย ขึ้นเลยปัง
ค่ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นเลยค่ะ เพราะข้าวเกรียบบางอยู่แล้วนะคะข้าวเกรียบจะสุกง่ายมากเลยค่ะ
แอมเอาตะกร้าแดงออกไปหน่อย เอาตะกร้าแดงออกมา พูดดิเขาจะหาตรงที่มันสุกแล้วอ่ะ
ค่ะนะคะ เมื่อทอดสุกแล้วก็จะมีรูปลักษณะดังนี้ค่ะ จะเห็นว่า ข้าวเกรียบนะคะ จะเป็นสีตามธัญพืชที่เราใช้เลยค่ะ สาเหตุที่ใช้ธัญพืชของสมุนไพรหรือสมุนไพรต่างๆนะคะ ก็เพื่อรักษาสุขภาพของผู้รับประทานด้วยค่ะ
เกดมาเร็ว พอแล้ว เก็บด้วย ขอที่หน่อย
แล้วข้าวเกรียบของเรานะคะ นอกจากจะมีสีสันของธัญพืชที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะมีสีดำๆนะคะ คือสีงาค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันอีกเล็กน้อยนะคะ ดึงดูดผู้ที่อยากรับประทานได้ค่ะ
อร่อยปะขอดูหน่อยดิ อืมกรอบกำลังพอดี
อ่ะ ตัดเลย
มันเหนียวด้วย
อย่าเพิ่งนะเกเพิ่งขึ้นมา
ทำขายเลยเว้ย
อืม อร่อยอ่ะ
เนี่ย
แอล
กำลังพอดีนะคะกรอบอร่อย
วันไหนเอาให้กูมั่ง แอลขายด้วย
เอออร่อย
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยทั้งตัวทำการทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะเป็นเช่นนี้ค่ะ
นี่ อย่างนี้นะคะ
แล้วพวกเรานะคะก็จะทำการห่อแพ็คห่อ
แต่เกะ
ห่อแพคเกจจิ้งนะคะ เพื่อออกจำหน่ายค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการ ถ่ายทำนะคะ เกี่ยวกับการทำข้าวเกรียบธัญพืชแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ